สวัสดีค่ะ วันนี้LADAจะพาเพื่อนๆทุกคน มาอุ่นข้าวเหนียวด้วยหม้อต้มแบบง่ายๆกันค่ะ เทน้ำสะอาดลงไปในหม้อต้มพอประมาณ ตั้งไฟไว้ให้น้ำเดือด แล้วนำกระชอนมาวางบนหม้อต้ม ใส่ข้าวเหนียวที่จะอุ่นลงไปในกระชอน ปิดฝาหม้อเอาไว้นะคะ ตั้งไฟไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าข้าวเหนียวที่เราอุ่นไว้ร้อนแล้วก็นิ่มได้ที่แล้วหรือยังนะคะ ถ้าได้แล้ว เราจะนำข้าวเหนียวมาเกลี่ยเพื่อให้ไอร้อนออก ข้าวจะได้ไม่แฉะค่ะ แล้วเราก็จะบรรจุใส่ถุงร้อน เพื่อที่จะเก็บเอาไว้รับประทานได้เลยค่ะ